ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ฮิโรชิเอฟดีจะหมดแล้ว
เอฟดีช่วยเพื่อนหน่อยเอฟดีช่วยเพื่อนหน่อยเอฟดีช่วยเพื่อนหน่อย
เอฟดีจะหมดแล้ว
เข้าไปต้องเข้าไปไม่เข้าไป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 
มาตลอดเลยเนี่ย
ไม่ดีกู
ก็หมายถึง
ไม่ตรงนั้นน่ะ
กูกับลุง
กลัวอยู่
กูอยู่มาตลอดคนเงียบดิกูจะกูอยู่มาตลอดนะเว้ยมันไม่ดี
ไม่คุ้มอ่ะมันไม่คุ้มกับร้อยแปดสิบแน่นอน
บ้านไดมอนด์เฮดเก่าอ่ะบ้านไดมอนด์เฮดเก่า
ผมเชียร์ตรงข้ามโฮมโปรผมเชียร์ตรงข้ามโฮมโปรคุ้มราคา
ไม่ อาติบ้านไดมอนด์เฮดเก่าอ่ะที่นู่นอ่ะดีแต่ที่นี่มันออกหลังบ้านไม่ได้นะ
ผมเห็นด้วยกับพี่ตีนะพี่
เออไม่มึงเดี๋ยวมันก็อัปเดตอ่ะแต่มึงอยู่ไปเถอะเพราะว่ามันดี
ครับผมคิดด้วยเห็น
เอางี้เอางี้เอางี้หลังจากที่ได้ลูกนี้เสร็จแล้วปุ๊บเอาเงินมารวมไว้กับคนคนเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งคุยกัน
มามาเริ่มแล้วเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว
มามาเอาตรงนี้ก่อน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 
มามามามันเหลืออีกกี่หลังวะ
ถ้าแดงอยู่นอกเมืองเราเอา
เลยห้าหลังเลยห้าหลัง
กดแผนที่ดูนะกดแผนที่ดู
เฮ้ยของกูออกของกูออกของกูตรงตรง
แดงออกสนามบิน
สีเขียว
แดงอยู่สนามบินล่างนู่นไอ้เหี้ยสนามบินล่างไปเขียวไป
เขียวข้างหลังไหม
ไอ้เขียวทุกคนไปเขียวให้หมดเขียวเก็บนน
ไปเขียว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 
ไปเขียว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 
ระวังนะอย่าชนกันเองนะตกน้ำเลยนะ
เจอชิโรชิภาพวับ
เจอชิโรชิเจอชิโรชิไหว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 
เออไฟไฟก็ไฟ
เออเออเออมีเวลาหนึ่งนาทีมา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 
ตามแบบมาตามแบบมา
น้อยกว่าสาม
ได้พัน
โมเมนหกวาโมเมน
ยืดดีกูกระแลกไอ้เหี้ย
มันพูดลำบากขับตามจีนะเพื่อนขับตามจีขับตามจีมาขับตามจีเราจะไปลงที่เดียวกันขับตามจีเจอฮิโรชิมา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 
มามามาเข้าไปข้างในเลยนะ
มันลงแล้ว
มามาลงลง
ลง
รอรอเพื่อนก่อนนะรอเพื่อนก่อนนะรอเพื่อนก่อนนะ
ก่อนนะเพื่อนยังไม่ถึงนะ
เฮ้ยเพื่อนเราใครขับชะลออ่ะข้างหลังกูอ่ะวิชั่นอ่ะเร็วกว่านี้หน่อยเพื่อนโดน
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
บอสเป็นอย่างกูตัดมึงก่อนเลยแล้วกันนะไอ้หนูจะหนีไปไหนเอ้ยมึงจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
ลงสวยลงลงยิงไปลงผมซ้ำให้ลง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 
เออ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 เพื่อนลงฝั่งนู้นนะเราลงฝั่งนี้นะต้องรีบเข้านะเฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงต้องรีบดันนะมึงฆ่าแล้วรีบดันนะสวยไปก่อนเลย
ไปไปไม่ตาย
มันมันยิงมันยิงมันยิงมึงต้องดันมึงต้องดันมันต้องดันมันห้าวิแล้วต้องดันแล้วตี
ต้องดัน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 
ต้องดันเพื่อนเราดันคนละโอบโอบซ้ายโอบขวาเลย รีบดันเข้าไปรีบดันเข้าไปต้องเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
เข้าไปเข้าไปดันไปดันไปดันไป
เข้าไปข้างในตีไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในดันเข้าไปข้างในดันเข้าไปข้างในมันกำลังงัดอยู่มันกำลังงัดอยู่ดันไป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 เข้าไปนัวเข้าไปนัว
เอาไปนัวเข้าไปนัวเข้าไปซัวน่องไปเข้าไปซัวน่องเข้าไปซัวน่องมามาเข้าไปซัวน่อง
อย่าให้มันงัดได้เข้าไปขัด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 
เข้าไปซัวน่องเลย
ไปตีนะไปตีเลยไปตี
เข้าไปเข้าไปขัดมันเข้าไปขัดมันเข้าไปขัดมัน
ไปเข้าไปข้างใน
ดูเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนด้วยนะ
ไปตีดูเพื่อนด้วยนะ
ดูเพื่อนด้วยนะเพื่อนตายข้างประตูเนี่ย
กูตายกูตาย
แข็งไว้ก่อนแข็งไว้ก่อน
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
เดี๋ยวเสร็จตรงนี้
ไหวไหว
เข้าไปงัดด้วยมึงเข้าไปงัดด้วยมึงเข้าไปงัดมันด้วย
เข้าไปกันเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
เข้าไปงัดดีเข้าไปงัดดี
จะหมดแล้วเพื่อนจะหมดแล้วเพื่อน
ไม่หมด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 ไหวไหวไหวเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วไม่หมดไม่หมดไหว
หมดแล้ว
แทงหน่อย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 
ไว้ไว้ไว้
เพื่อนเพื่อน
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ฮิโรชิ เอ ดับเบิลยู จะหมดแล้ว
เอ ดับเบิลยู ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เอ ดับเบิลยู จะหมดแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปต้องเข้าไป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 
ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้เฮ้ยจุ่มเลยจุ่มเลยชุบเพื่อนจุ่มเลยจุ่มเลย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
จุ่มเลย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 เพื่อนจุ่มเลยจุ่มเพื่อนหน่อยจุ่มจุ่มเพื่อนหน่อยจุ่มมีจุ่มมีจุ่มเรื่อยๆ
ไหวมึงไหวแล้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 ว
พูดมาดิมาไหวไหวเรื่อยจุ่มเรื่อยๆมีคนเก็บอยู่เห็นต้องมีคนเก็บอ่ะมีคนเก็บเอาหน่อย
เฮ้ยเข้าไปดันหน่อยเข้าไปเอาข้างในหน่อยเข้าไปเอาข้างในหน่อยเข้าไปเอาข้างในเข้าไปเอาข้างในข้างในมันชุบอยู่
โดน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 เก็บตายเก็บตายเก็บตายแล้ว
สวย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 
รีไปรีไปรีไปรีเพื่อนอีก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 เฮ้ยรีเพื่อนอีกกูตายเฮ้ยกูตาย
สวยจัดสวยจัดสวยจัดเล่นไปเล่นไปกูไม่มีมีดเล่นไป
ใครตีมาใครตีมาใครตี
เอาไปขึ้นก่อนเราโดนสอนเราโดนก่อนจุบเพื่อนก่อนเราโดนสอนจุบเพื่อนจุบเพื่อนเอ็มดีเพื่อนเราโดนสอนจุบเพื่อนดิจุบเพื่อนดิเอ็มดีเพื่อนก่อนเอ็มดีเพื่อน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 เอ็มดีเพื่อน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 ก่อนเอ็มดีเพื่อนก่อนเอ็มดีเพื่อนก่อนชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิเอ็มดีเพื่อนเอ็มดีเพื่อนเอ็มดีเพื่อนก่อนดีเพื่อนก่อนดีเพื่อนก่อน เอ็มดีเพื่อนก่อนเอ็มดีไปเอ็มดีเพื่อนหน่อยเอ็มดีเพื่อนหน่อยเอ็มดีเพื่อนหน่อยเอ็มดีเอ็มดีเพื่อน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 ไปเพื่อนอย่างดีเลย
ช่วยเพื่อนหน่อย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 
ชุบจุ่มเลยชุบจุ่มเลยชุบ
พี่แม่เมื่อตายเลยจะไปเพื่อนไปเพื่อนตายเพื่อนเพื่อนเพื่อนหน่อยเดี๋ยวแม่มาช่วยเพื่อนหน่อย
เอ็ดีช่วยเพื่อนหน่อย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 
ไปเลยไปธนาคารเขาไปข้างในธนาคาร
แต่มันรีแล้วฟ้า คุย สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบั๊กไอ้สัตว์เอ้ย
ชุบไปชุบเพื่อนไป
เอาลงเดียวลงเดียวลงเดียว
ไปแต่มันเฮด
ดีวายไปเล่นข้างหลังมันชุบ
พี่แม่ต้องเสียงกูแม่แม่ต้องเสียงกูเขาไปเล่นข้างใน
มีเพื่อนอีกมีเพื่อนอีกมีเพื่อนอีก
เอ็มดีชุบเพื่อนไปเอ็มดีชุบเพื่อน ชุบเพื่อนเอ็มดีชุบเพื่อน ไปชุบเพื่อนมาไหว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 
หมด
กูชี้มึงเพื่อนอีกกูเพื่อนอีกเฮ้ย
รีบ้าเอ็มดีรีบ้าเอ็มดีรีบ้าเดี๋ยวมีเพื่อนมาเดี๋ยวมีเสียงกูเสียงกูเพื่อนมา
กูอีกแล้ว กูเล่นไม่ได้เว้ยข้างในอ่ะกูไม่ได้มีมีดไงไอ้ที่กูมีไม้ไง กูไม่ได้มีมีดไง ถ้ามีดอ่ะมึงไอ้สัตว์กูบอกเลย ไหวปะเนี่ยเพื่อนไอ้เหี้ยเอาให้ได้นะเว้ยสัตว์ เอาให้ได้นะเว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย คือมันนัวกับข้างในจนเสียเวลายิ่หมาย
เข้าไปเล่นนะมึงเพื่อนไม่ได้นะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนพี่ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาศพเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งข้าม
แดงเห็นป่ะหัวแดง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 
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เฮ้ยใครถือยาวิ่งไหมมีใครถือยาวิ่งป้าโห
เอาเพื่อน
ลุงมาแล้วลุง
ไปข้างในไปข้างใน
มึงตื่นแล้วเข้าไปข้างในตื่นแล้วเข้าไปข้างใน
ไม่ได้นะกูไม่ได้นะกูไม่ได้นะมึงใส่แท็กเนี่ย
ใจเย็นค่อยๆค่อยๆกูที่ชุบจะหมดแล้วนะ
ตายตาย
ค่อยๆอย่าเพิ่งรีบเข้าอย่าเพิ่งรีบเข้า
เดมเดมเดมเอาเพื่อนมาชุบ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 อีกเอาเพื่อนมาชุบอีกเอาเพื่อนมาชุบอีก
เฮ้ยมึงเข้าไปชุดเพื่อนข้างในนี้เพื่อนข้างในโดนเยอะเพื่อนข้างในโดนเยอะจัดเพื่อนข้างในโดนเยอะจัด
เอาอะไรมึงฟังกูหน่อยเอาอะไรมึงชุบเอาอะไร
เข้าใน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 กูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตายเข้าใน
ที่ชุบหมดพี่รีซอร์
โอ้ยมีดไอ้เหี้ยกูไม่ไปแล้วไอ้เหี้ยข้างในกูรอเก็บเพื่อนข้างนอกแล้วกันกูรอเก็บเพื่อนกูรอข้างนอกแล้วกันรอเล่นข้างนอกแล้วกันกูเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ย
พี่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 ต่อพี่ต่อพี่ต่อพี่พี่เพื่อนต่อพี่ต่อต่อต่อ
ลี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 
ไปเล่นในธนาคารฟังกู
สวยเกิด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 แล้วชุบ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 แล้วไปเล่นเลยไปเล่นเลย
ที่ชุบหมดแล้วนะตัดให้ตัดให้ลุงคำเลย
กันกัน
ไปมันเฮดเอาเพื่อนมาชุบ
ไดมอนเฮดไปเล่นหน้าธนาคารไปเล่นในธนาคารไดมอนเฮดตรงนี้ฟัง
ที่ชุบกูหมดอย่างวะเนี่ยสัตว์ไอ้เหี้ยที่ชุบกูหมดเฮ้ยมึงมีที่ชุบป่ะมึงมีที่ชุบป่ะมีที่ชุบไหม
ตรงนี้ชุบเพื่อนตรงนี้ชุบเพื่อน
มีที่ชุบไหมมีที่ชุบไหมมึงชุบหน่อยดิมึงชุบเพื่อนหน่อยดิ
ไม่มีที่ชุบแล้วลุงผมชุบหมด
หมดแล้ว
เอ็มบีชุบเพื่อนตรงนี้หน่อยเอ็มบีชุบ
ได้ยินเสียงกูเปล่าดึงเพื่อนตื่นขึ้นมาให้หมดได้ไหมดึงเพื่อนตื่นขึ้นมาได้ไหมใครเล่นอยู่ด้านนอกเข้ามาใครเล่นอยู่ด้านนอกเข้ามา
มันได้ยินเสียงไหม
ตัวบัสตัวบัสตัวเพื่อนฮัลโหลตัวติดตัวติดตัวติด
มึงชุบมึงชุบพี่มึง
ตัวติดบอลตัวบอลตัวติดตัวติด
มาดันเฮดดันออกมาดันออกมาหาเพื่อนดิ
เฮ้ยตัวติดตัวติดตัวติดมีใครอุ้มได้บ้างตัวติด
เดี๋ยวมันเฮดเอาอีกเดี๋ยวมันเฮดเอาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเดี๋ยวมันเฮด
อุ้มหน่อยดิอุ้มหน่อยดิตัวติดอ่ะ
แล้วเดี๋ยวมันเฮดรีเพื่อนอีก
เฮ้ยได้เมย์ฟังกูได้เมย์เข้ามาเล่นด้านในได้เมย์ชุบเพื่อนดึงเพื่อนด้วย
ได้แล้วเพื่อนจะได้แล้วได้เมย์เพื่อนจะได้แล้วเข้าไป
ได้เมย์เพื่อนมาได้เมย์ดูเพื่อนเล่นเมย์ได้เมย์เล่นไม้ดีเมย์เล่นไม้ดีเมย์ฟังกูเล่นนี่
เฮ้ยมีที่ชุบป่ะมีที่ชุบป่ะมึงชุบหน่อยดิมึงชุบหน่อยมีที่ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเฮ้ยชุบหน่อยชุบหน่อยที่ชุบหมดที่ชุบหมด
รีเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อยดิ
มีที่ชุบเหลือรีเพื่อน เอ็มบีตรงนี้ใครมีที่ชุบเหลือรีเพื่อนให้หมดมึงช่วยกันรีเพื่อนหน่อยเดี๋ยวกูเบรกให้ เจ็บหนักไอ้ดึงศพดึงศพดึงศพ
เหลือรีเพื่อนแล้วไปเล่นใครมีที่ชุบเหลือรีเพื่อนแล้วไปเล่นเร็ว
เพื่อนมาอีกเส้นมาเทเมื่อเพื่อนมาอีกเพื่อนไปเพื่อนมาได้เพื่อนมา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 เพื่อนเพื่อนมาเพื่อนไปบ้าเพื่อนนอนตาย
เติมหน้าธนาคารต่อฟังกูเดี๋ยวมันเห็นด้านหลังกูจะไปเติมหน้าธนาคาร
เราจะได้แล้ว
ธนาคารเราจะได้แล้วเติมหน้าธนาคารฟังกูค่อยๆเล่น
เฮ้ยใครไม่ได้ชุบใครไม่ได้ชุบมึงเข้าไปดิมึงเข้าไปดิมึงต้องเข้าแล้วมึงต้องเข้าแล้วที่ชุบกูหมด
เข้าไปเข้าไป
มึงต้องเข้าแล้วมึงต้องเข้าไปแล้วมันจะได้แล้วเข้าไปเข้าไปนัวเข้าไปนัว
มีเมนูเพื่อนมีเมนูเพื่อนช่วยหน่อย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 ไม่ไม่อยู่ในไหนเขาไม่หมดแล้วเพื่อนน้องเอดีช่วยหน่อยแล้วไม่ไม่เพื่อนน้องตายในธนาคารเยอะมาช่วยในธนาคารช่วย
ปะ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 รีบไปรีบไปรีบไปซื้อของซื้อของซื้อของ
ดูเพื่อนดูเพื่อนดับเบิลเฮดหาเพื่อนดับเบิลเฮดหา
พี่เดี๋ยวผมเกิดเอง
เผื่อเผื่อเพื่อนยังมีอยู่เผื่อเพื่อนยังเหลือเพื่อนไม่เกิด
เอ็มดีเอ็มดีรอก่อน
เผื่อเพื่อนไม่เกิดดูดูเพื่อน
เพื่อนมาอุ้ม
อีนี้เกิดเนี่ย ฮัลโหล
แบบนี่อ่ะ สวยสวย
ไอ้เหี้ยมือที่สาม
โหดเกินพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยนัวชิบหายเลยสัตว์ไม่เว้ยมันเป็นมือที่สามซึ่งมันที่ชุบมันไม่พอแล้วเว้ย คุยถ้าของพออ่ะไหว
รีเบิร์ทีวีเลิฟ
ของพอไหวแต่ไม่ไหวไงของไม่มี แต่ละคนของหมดกันหมดเลย
ลุงลุงตายป่ะข้างในอ่ะ
ตายดิของหมดเลยกูชุบจนยาหมดไอ้นี่หมดเลยอ่ะ
ผมเห็นผมป่ะผมกดจุ่มอย่างเดียวผมไปตรงกลางอ่ะ
เว้ยกูไม่มีไอ้ที่กูเล่นไม้กูเล่นข้างในไม่ได้ถ้ากูเล่นมีด
เล่นไม่ได้ครับมีดออกอย่างเดียวส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนเป็นมีดคนเล่นไม้อ่ะคือคนที่แบบรอตายฟรีอ่ะ
ใช่
ข้างในอ่ะ มันไม่ออกอยู่แล้วครับตีไม่ทีด้วย
สวยอยู่ไม่เป็นไรสวยอยู่สวยอยู่ไม่เป็นไร
ลุงพาลุงพาไปด้วยไปลุงเนี่ย
ไปเติมของไปเติมของไปเติมของด่วนๆเจอที่ไหนที่
มันยังไม่ประกาศยังไม่ประกาศกับลุงตอนนี้
ไปไปเลยไอ้นี่ครับไอ้หอดูดาวหอดูดาวไปหอดูดาว
หอดูดาวหอดูดาว
ไปเอาของมาก่อนไหม
ของหมดทุกคนเลย
นี่ตมทำไมแลน
ไอ้ตอนนี้ครับมีโอเวอร์กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็หาย
ปีเทียกับโอดิติตีกันอยู่นะพี่ตอนนี้มีปะคาร
ยี่สิบตัว
ปะคารปะคารให้มันตีกันไม่เถอะมันตีไปเถอะ
กุ้งอ่ะตกกุ้งอ่ะเต๋
อ๋อเขาจะตกกุ้งเขาจะซื้อบ้านแล้วธนาคารปล่อยเลย เอาเลยธนาคารนะน้องไม่สมมันก็เป็นมึงเลยเอาอะ
ตอนนี้ดับเบิลเฮดมันนำไปอยู่ฝ่ายเดียวเพราะฮิโรชิมันก็ไม่ได้นี่ใช่ปะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เขาจะเอาบ้านตรงนั้น
มันมันน่าซื้อบ้านแล้วนะพี่
เออ
นี่เราไปเจอที่
ตอนนี้ไรลักร้อย
ใช่ปะ
ร้อยสามสามแล้ววะ
มัน
ถ้าตอนนี้ราคาบ้านที่ไรลักตั้งเป้าเป้าไว้อ่ะคุณครบเลยเว้ยตอนนี้
มันมันตีกับใครนะมันตีกับใครนะเต๋
มันไม่ตีกับใครเลยลุงมันได้มันได้ยี่สิบเอ็ดล้านฟรีๆเลยไอ้เนี่ย
น่าจะอยู่ไกลนะเมื่อกี้อ่ะเขาน่าจะอยู่ไกลที่สุด
ไม่ยี่สิบล้านมันเกิดที่เดิมที่
ดวงดวงเขามาจัดเลย
ดวงเขา
ดวงดวงดวงจริงดวงจริงมองอันนี้ยังไงก็ดวงว่ะ ที่หลังที่หลังไม่ต้องซ้อมสี่สิบสี่สิบแล้วมึงซ้อมอยู่ในที่แคบอ่ะ มาให้ได้
พี่บ่ไหวปะ
กดที่ขวาคลิกซ้ายรัวๆคลิกขวา
นึกว่าแบบอัดอัดปากกระป๋องกันนะ
อ๋อเลยไรรักได้แล้วเนี่ย
ที่ไหนวะมึงชัวร์แล้วใช่ไหมตอสมึงชัวร์ใช่ไหม
เขาคือบ้านไหนวะ
อ๋อนี่นี่หรอ
หรือเปล่า
พี่หลังตรงตกขึ้นใช่ป่ะ
โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์เขาซื้อโป๊กเกอร์
เชียร์ชนะนะ
เฮ้ยเร็วๆนะอีกสิบนาที
แค่สามแก๊ง
รู้ป่าวว่าเขาซื้อตรงไหนกันอะ
ตรง
โป๊กเกอร์พี่โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์
ครับ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
ครับลงตรงโพรวมครับ
เท่าไหร่อ่ะ กี่ล้านอ่ะ
ร้อยครับ
ร้อยสามสิบ M ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ
ร้อยสามสิบ M กองโป๊กเกอร์
สิบไม่ใช่หรอ
ไม่ร้อยสามสิบล้านของโป๊กเกอร์ร้อยสามสิบ
ไปไหนต่อฮัลโหล
อ้อมรวมที่เดิมน้องที่รออยู่ ใครไม่มีของมึงไปประมาคาร
ไอ้ไรลักเอาบ้านตรง
ไปไหนนะพี่ตี
ครับ
เทียร์ได้แล้วนะเทียร์ได้บ้านแล้ว
ไม่ไม่มี
ไม่ไม่ไม่
พี่พี่ลอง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 อ่านในที่ผมดูดูดูแบบวางแผนของผมหน่อยดิ
กูมีกูมีกูมีของ
ใครมีกระสุนเหลือมั้งป่ะ
อืม เห็นด้วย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 
ใครเทียร์ได้บ้านประภาคารเหรอวะ ฮัลโหลเทียร์ได้บ้านประภาคารใช่ปะ
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
โอเคยังถือโอเค
รีบเตรียมของ
หูอื้อพากูไปโรงพยาบาลด่วนเลย
กูปั๊มยาแล้วเดินออกอ่ะจากนั้นก่อสามสิบเนี่ย
เลขสามหกศูนย์เพนสิบเก้าเกาะสิบเจ็ด กระสุน
จักเสียงไอ้บัสจักเสียงไอ้เฮียคินจักโอ้ย ไอ้เฮียเฟิร์ส
มีแต่ตัวน่ารำคาญ
ไม่เกาะไอ้กระสุนเท่าไหร่มึงพูดด้วยดิ
กระสุนสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด เกาะสามสิบเพนสิบเอ็ดเลขสามสี่เก้าเพื่อน
เบิกรถได้นะครับ
สามสิบเลย
ได้มาก
สองร้อยเกาะสามสิบเพนสิบเจ็ด ยาชุบสี่
แครี่ของฉันเป็นไงบ้างเวท
โอ้ถ้ามีอีกหนึ่งสล็อตในบัตเอาไว้จุกมานะ วินร้อย สามหกสี่ปั๊มยายี่สิบที่ชุบสิบแล้วก็เกาะสามสิบ ขอบคุณครับ
สองสามหก ยายี่สิบเกาะเกาะสิบเก้าที่ชุบสิบห้า เกาะสิบเก้า
เอดีเกี่ยวนะลุง
สิบห้าสิบห้ามันเต็มอะเต็มเท่าไหร่
มันพกได้สิบตัวนะไอ้สิบอันนะลุง
สิบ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 
ลุงเลขอะไรนะครับ
อ่าสองสามหก
เอากระสุนไหมครับลุง
ไม่ไม่ไม่เอา ใช้ได้เหลือๆอยู่กระสุน ปะตัด ไป ทำไปก่อน ไม่ที่เราไม่เอาในเมืองอ่ะเพราะว่าจุดจุดในแผนที่นี่ต้องบอกต้องบอกงี้เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูครับจุดในแผนที่อ่ะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูว่าทำไมไม่เล่นในเมืองกันจุดในแผนที่ในเมืองดูนะหนึ่งสอง
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงใครพูดในวอลเลยวะ
ห้าแต่ตรงเนี้ยมันมันกระจายเราเราได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตำแหน่ง
ได้หมดอ่าฟังก่อนเดี๋ยวเอาเงินมารวมไว้กับ
ตำแหน่ง ตำแหน่งที่มันจะมาคือมันเจ็ดตำแหน่งซึ่งซึ่งเราไปได้ทั่ว นึกภาพไหม
ธนาคารที่เดิมมาเจอธนาคารที่เดิมมา เออตรงตรงนั้นตรงนั้นตรงไปตรงไปสายยาตรงไปแต่เพื่อนเพื่อนจอดกันอยู่อย่างนั้นเอาเงินรวมกับพี่ต้อหรือสายยาแล้วแต่แต่รวมคนไม่โกดีสุด
เอา รวมกับ
ไหวเรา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 ไหวเชื่อดิเราไหว
รวมหมึกกับหมึก รวมกับหมึก กับหมึกนะ
แต่ยังไม่มาอีกเหรอ
กำลังไปกำลังไป
ครับครับ
อีกสิบนาทีใช่ปะ
ใช่สิบสามนาที
เมื่อกี้นี้แกงรถสีดำมันผ่านกูไปแล้วนะไม่รู้ไปไหนแล้วนะ
ไปไหนกันลุงเขาไปไหนกัน
ไม่รู้ผ่านกูไปอ่ะ
ขับไปทางไหน
ผ่านไป
ตอนนี้เรามีเท่าไหร่แปดสิบล้านเหรอ
ด้านขวา
รู้ว่าไม่รู้ว่า
ขวาไปทางไหนลุง
ขวามืออ่ะแต่ถ้ามึงมองไปอ่ะมันไปขวาตรงไปแล้วขวา
สายยาตอนนี้มีกี่บาทอ่ะ
ไม่รู้เขือ
พี่ต้อมมันมันรู้เหมือนเดิมพี่มันมันมันมีขึ้นให้ดู
มันมันปิดไปมันก็ไม่ได้อะไรพี่
มันมีขึ้นให้ดูเหมือนเดิม
ไม่กูบอกว่ากูไม่รู้
ก็เมื่อกี้ผมถามสายยา
รวมรวมแล้วพี่รวมแล้วเจ็ดสิบเก้าอยู่ที่ผม
ใจเย็นอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ว่าไงพี่จัดการ
กบของมึงอยู่กับกูนะเขือใช่กบมึงปะ
รถอยู่ตรงที่เขารวมกันเนี่ย
แล้วกบขาวใคร
ว่ามันจะเอาร้อยแปดสิบล้านอ่ะต้องเอาให้ได้ ผมว่าไม่มีใครเอาอ่ะ
เขาถามหน่อยเพื่อนคุณรถมาครับตอนนี้กูใหญ่อยู่ไหนอะ
ที่เดิม
ที่เดิมครับที่เดิมที่เดิมโอเคครับโอเค
อ๋อพี่เวลาเราถ้าเราจะซื้อบ้านเราตีกันได้ด้วยเหรอ
ตีได้ตีได้แย่งบ้าน
โอเค
ประมงของหลวงอารมณ์
ไอพี่
ยกมือพูดทำไมอ่ะ
นายกพูดทำไมอ่ะ
โอมเหรอ
อ้าว
อีกสิบนาทีนะอีกสิบนาทีนะ
ดวงแม่งดีนะไอ้เหี้ยแบบยี่สิบสามล้านออกตรงนั้นติดติดต่อกัน
แม่งประหยัดของนะแม่งไปไม่กี่ครั้ง
เฮียของจริงจัดอะไอ้สัส
เมื่อนั่นแหละ
มาพร้อมดวงเลยอะ
เวยกิจกรรมดวงเลยไอ้มึงซ้อมกันไม่ได้อะไรเลยเนี่ย การมึงต้องอยู่ในพื้นที่แคบให้เป็นอ่ะแค่นั้นพอเมื่อกี้กูงัดกูงัดแบบกึกกึกแล้วนะกึกกึกแล้วไอ้มีดปริศนามีดปริศนาปักคอไอ้สัตว์เอ้ย คุย
ฮิโรชิเข้าเมืองนะ
มันน่าจะไปเอาในเมืองกันแทนแล้วเอากูว่าไอ้เหี้ยตอนเนี้ยไอ้สัตว์รู้ว่าในเมืองแม่งออกเยอะ ว่ามันดวงต้องมาหาเราเว้ย
เขาย้ายแทนย้ายแทนรายลักษณ์เลยพี่
อ๋อ
ไม่ไม่ฟังนะไม่ไม่ใช่รอบนี้แม่งออกในเมืองหมดเลยเนาะ
ร้องไห้ไอ้เหี้ยเราได้แต่นั่งร้องไห้อ่ะ
เจ็บคอเลย
เชื่อมั่นดิ ดวงมันมันจะเหี้ยขนาดนั้นเลยไง สักพักเหี้ยจริงนะ
เอาลูก สิบ เอ็ม ขึ้น
แต่กี้เสียงอะไรผ่านหน้า
สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบมันมีเหลือสิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบมั้งยี่สิบสาม
เอาชัวร์ตอนกูรู้เราเอาชัวร์จบ
เอาชัวร์ชัวร์
อ่า กูรู้
ขอยี่สิบสามเกิดกับเราเถอะ
บุญอยู่ที่บุญ
เออผม
ทำบุญบ้างปะเนี่ยมึงอ่ะไม่ใช่เข้าแต่เวฟ
โอ้
ทำบุญกับเวฟอะไรอย่างเดียวอ่ะ
ไอ้ตอนเป็นเข้าแต่เวฟก็ดิ
โอเคนะ location อ่ะ
ตั้งไหนก็ได้ที่
มึงไม่ต้องพูดเรื่องบ้านเลยน้องไม่ต้องพูดเลยโฟกัสตรงนี้ก่อนไม่ต้องคุยเรื่องบ้าน
เลิกพูดเรื่องบ้านโฟกัสก่อนเล่นพอ
แต่เมื่อกี้นี้มันจริงว่ะไอ้เหี้ยมันชิบหาย มันคนถือมีดนะแต่กูเนี่ยถือไม้เป็นเป้าชิบหายอะไรเหี้ยตีติดผนังติดกำแพงหมดอะ
ติดหัวผมเลย
ขอบคุณท่านใครนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ จุ๊บจุ๊บ
มามาทีกี่โมงนะครับลูกต่อไปอ่ะ
อีกแปดนาทีมึกแปดนาทีแปดนาที
โอเคสี่ทุ่มสิบ
เมื่อกี้เราเข้าไปงัดก่อนไม่ได้ใช่ไหมครับเมื่อกี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พี่เห็นพี่เห็นตายตรงนั้นเต็มเลยตรงตรงที่งัดอ่ะ
มันเข้าไปเมะ ถ้ามึงคิดเข้าไปอ่ะมึงจะถือไม้นะกูให้ถือ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมก็เมื่อกี้ผมก็งัดอยู่พี่แต่โดนคัน เยอะจัด
ที่หลังที่หลังมีดเข้าไปอย่างเดียวพอไม้อยู่ข้างนอกดีกว่าไอ้เหี้ยรอชุบเพื่อน
ข้างข้างนอกมัน มันมันอยู่เหมือนไม่ได้อะไรเลยพี่ มันเข้าไปแห่แต่เข้าไปแต่พี่ตี๋พูดถูกนะช่วยเพื่อนอ่ะข้างนอกอ่ะ
รอรอหยิบเพื่อนมาชุบหรืออะไรก็ได้แล้วค่อยเข้าไป
อยู่ข้างนอกปุ๊บมือที่สามมาเลยครับ เราได้โดน
มือที่สามก็หวานเสมอที่สามก็ต้องเข้าอยู่ดีลองลองนึกดีๆถ้ามึงแค่เดินหลบออกไปแล้วมือที่สาม
ไม่แต่ไอ้ที่สามมันมีของอะเดมันมียาชงยาชุบปะเด แต่ไอหนึ่งสองมันหมดแล้วเด
ตะกี้ดับเบิลเฮดควรจะได้ตั้งนานแล้วใช่ปะแต่ฮิโรชิก็ตื่นเราก็ตื่น นั่งนัวกันอยู่กันละสองสามรอบอ่ะสองสามเวฟอ่ะ